รวมรถมือสอง JK สวัสดีค่ะ รถเก๋งสวยๆนะคะ เป็นรถเก๋ง 5 ประตูแฮชแบ็กนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ NISSAN TIIDA นะคะ 1.6G ปี 07 ค่ะ ตัวรถเป็นสีเทาสวยๆ แต่ก็มีงานเก็บสีนิดหน่อยนะคะ สวยไม่ร้อยนะคะ เครื่องเกียร์ใช้งานได้ค่ะ ขับขี่กันแดดกันฝนกันได้นะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบรุ่นนี้นะคะ คันนี้ราคา 58,000 บาทค่ะ ราคานี้เงินสดนะคะ เครื่องดี เกียร์ดี ขับดีทุกอย่าง ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ เครื่องยนต์เบนซินค่ะ 1,600 cc นะคะ แอร์เย็นค่ะ เพลงไม่มี ภายในเบาะสวยไม่มีขาดด้วย กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ มีแอร์แบ็กคู่ มี ABS เชื้อเพลิงได้ 2 ระบบค่ะ ทั้งเบนซินและ LPG นะคะ ติดเป็นถังแบบโดนัทหัวฉีดค่ะ บอดี้เดิมๆ ไม่มีชนหนัก เลขไมล์ 280,000 โล สีสันก็ตามสภาพนะคะ ล้อแม็กเดิม ยางใหม่ ดอกหนาค่ะ ราคาเบาๆแบบพร้อมใช้นะคะ สนใจนัดดูรถกันก่อนค่ะ อยู่ลำลูกกาคลอง 6 เน้นโทรนะคะ โทรคุยและนัดดูรถด้วยตนเองค่ะ เพราะแอดเองก็ไม่เห็นรถนะคะ แอดไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เพียงนำเสนอตามข้อมูลเบื้องต้นที่ผู้ขายใส่ไว้ หากสนใจอ่านรายละเอียดใต้คลิป และโทรคุยหาผู้ขายโดยตรงค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ